ก็ ดูแลหดน้ำมันธรรมดานี่แหละเบิ่งแมงมันสิมากัดมาลง
หดน้ำหดดูบ่ครับหน้าแล้งอ่ะ
เนี่ยก็จังซี่แหละเนี่ย
ฉีดยาแล้วบ่ครับเนี่ยโอ้เนี่ยใบไม้ใบแมง
อันนี้ถ้าเพิ่นว่านี่ ขาดน้ำ
ขาน้ำ
กับโพดน้ำมันสิใบไหม้
โพดน้ำ โอ้น้ำไหลก็ไม่
น้ำไหลกับไหม้ครับเพิ่นเขาเจ้าว่านี่25
น้ำน้อยก็ไม่โอ้
ลิตรต่อมื้อ
25 ลิตรต่อมื้อ
ถ้าเกินนั่นก็สิเป็นใบไหม้ซั่นเขาเจ้าว่า
โอ้เอาเป็นใบไม้อีก
เขาก็เลยว่าสิ ถนอมเอาซั่นเด้ลองเบิ่งซั่นเด้
มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องออกเลาะอีกแล้วครับ แต่ว่าอยู่ในบ้านเพชรเด้อพี่น้องบ่กล้าไปไกลครับช่วงเฝ้าระวังโควิดเนาะพี่น้อง กลับมาพ่อเนี่ยครับ นักเกษตรตัว หน้าใหม่ครับนักเกษตรตัวยงพนันแล้วว่าพี่น้อง เรามักการเกษตรเป็นงานอดิเรกเราเด้ครับบัวเบิ่งสวนเรางามงามครับ อันที่จริงเราเป็นพ่อค้าครับเราค้าขายร่ำรวยแล้วล่ะ
<laughs>
เราเหตุการณ์เกษตรเรา เพราะว่าการเกษตรนี่อาชีพใดก็มองข้ามบ่ได้ครับต้องหันมาเฮ็ดทุกคนครับ เพราะว่ามันทำให้สบายใจดีครับทำการเกษตรเนี่ย นี่ครับเบื้องม้านี่เราก็ปลูกผักกินเองปลูกกล้วยปลูกมะฮุงเจ้าของเราก็อยู่นี่พอดีเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาหน้าสวัสดีคร
อ๋อสวัสดีคัรับว่างไหนครับผม
บ เอานั่นแนะนำซื้อก่อนครับจากหน่อยนะซื้ออย่างครับ
นายสมควรครับ
นามสกุลนี่อย่างครับ
ปัญญาดีครับผม
นี่บ้านเพชรเนาะครับเนาะ
บ้านเพชรครับ
บ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับ
แมนครับ
เป็นเกษตรบ่แม่นเกษตรตัวแท้ดอกเนาะหน้าเกษตรตัวปลอมเนาะ
ผมเนี่ยเศรษฐี
ครับ
ผู้ดีขี่ข้าพ่อค้าชาวนาอยู่นี่เบิด
อยู่นี่เบิดเลยมันว่าแต่ว่าของเราก็อยู่
ครับแมน ขาดแน่แต่เศรษฐีละ
<laughs> โอ้ยเศรษฐีก็คักแล้วเราเฮ็ดอย่างนี้นะเนี่ยงานอดิเรกเจ้าเนี่ยเบิ่งกันนี่รู้เนี่ย
<laughs> นี่แหละครับก็คือว่า
พืชไฮโซอ่ะพี่น้อง
ออกจาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเขาก็ขายสิ่งขายของนำเนาะก็คือว่าอยากปลูกทุเรียนมันเป็นจังได๋ปลูกทุเรียนเขาว่าบ้านเฮานี่มันปลูกบ่ค่อยได้
ครับ ครับ
ผมก็เลยซื้อว่าลองปลูกลองเบิ่งซะเด้
โอ้ลองปลูกเบิ่ง
ครับได้ขวบนึงแล้วเนี่ย
ได้ขวบหนึงแล้วปลูกจากต้นหน้าของทุเรียนน่ะ
เอ้า ประมาณ40-50ต้นนี่ละ
ปาด ปลูกได้ปีนึงแล้วได้ขวบนึงเนี่ย
ปลู กน้ำ
โอ้เนี่ยเอาทุเรีย
คันแท้ซั่นเด้ดันคันแท้คันใหญ่ๆซั่นเด้
นบ้านเพชร เป็นพันธุ์หยังครับปลูกพันธุ์หยังนี่
พันหมอนทองละ
พันธุ์หมอนทอง
ครับ
ตอนปลูกมันต้นซ้ำนี่บ่นานทันใหญ่น้ำเจ้าบ่เนี่ย
โอ้ตอนปลูกมันต้นน้อยๆนึง
ที่โอ้แสดงว่ามันใหญ่น้ำเจ้าอยู่ที่สันน่ะ
ครับ มันมาใหญ่อยู่นี่อยู่ด้วยล่ะ
โอ้ใหญ่เบิดสุดต้นเลย
ต้นตายก็มีเนี่ย
โอ้ต้นตายก็มีเรื่องปกติครับผู้ใดปลูกทุเรียนบ่ตายจากต้นนี่มันบ่แม่นดอกหน้ามันต้องตาย โอ้อยู่นี่หลายต้นอยู่บ่ครับนี่
<laughs> ครับ
วันนี้พูดกับที่เราสิพายางชมไป
มัน แนวแบบว่าผมปลูกถึงคันแท้เนาะ
ครับโอ้คันเทนน้ำบักใหญ่ไหมครับเนี่ย
คันแท้ผมนี่ รถปิกอัพแล่นได้พุ่นละ
อันนี้นี่นะต้นหยังเนี่ยมังคุดบ่
ครับ ลองเบิ่งมังคุดก็ได้ว่ามันบ่หยังก็ซื้อมาลองปลูกลองเบิ่ง
โอ้ เอา ปลูกพร้อมกันเลยติครับปีนึงคือกันติ
ครับ แม่น
เบิ่งเผื่อครับสวนยอมเรา สวนเราก็อยู่หลังบ้านไหมพี่น้องเบิ่งซ้ำว่าสวนหลังบ้านล่ะครับนี่ ปิดร้านค้าแล้วเราก็ย่างมาเล่นสวนก็ได้สบาย หมากมังคุดนี่ปลูกจากต้นหน้าหมากมังคุดเนี่ย
ปลูกสองต้นหนึ่งเพิ่นว่ามันบ่ค่อยได้รับผลก็เลยลองเบิ่งซื่อดอก
ปลูกหน่อยแท้ทุเรียนก็ปลูกหลายแท้
<laughs>
โอ้ต้นนี้งามกว่าหมู่แล้วนี่แม่น่านี่แม่
ต้นนี้แค่นี้
ทุเรียนบ้านเพชรแม่ครับเบิ่งดูพวก คือจึงได้ค่อยอยากปลูกทุเรียนหน้าแล้วเนี่ย
เอา มันก็แซ่บเนาะ
มันแซ่บดิ
แล้วก็คนซื้อกินดีซ้ำนะ
โอ้คนซื้อกินอยู่แต่ว่า
แพงบ่ได้ก็บ่ว่าแม่เนาะ
ครับบ้านเฮามันปลูกยากนี่ละโอ้ต้นนี้แตกน้ำเจ้าดีที่หน้านี่แม่
ครับ
ปลูกทุเรียนแบบบ้านเพชรปลูกจังไดเนี่ยเอาแบบคร่าวๆดูนะเห็นไหนมาพี่ก่อนมาพี่มาปลูกให้เบิ่งดูเนี่ย
เอา
เจ้าก้นหลุมใหญ่คือเพิ่นบ่
กับ ก้นหลุมธรรมดานี่ล่ะแล้วก็
จากเสปุ๋ยแล้วเฮ็ดหยังมันก็น่าเนี่ย
เฮาก็ ดูแลรดน้ำมันธรรมดานี่ล่ะเบิ่งแมงมันสิมากัดมาลง
หดน้ำหดดูบ่ครับหน้าแล้งน่ะ
เนี่ยก็จังซี่แหละเนี่ย
ฉีดยาแล้วบ่ครับเนี่ยโอ้เนี่ยใบไม้ใบแมง
อันนี้ถ้าเพิ่นว่านี่ ขาดน้ำ
ขาน้ำ
กับโพดน้ำมันสิใบไหม้
โพดน้ำ โอ้น้ำไหลก็ไม่
น้ำไหลก็ไหม้ครับเพิ่นเขาเจ้าว่านี่25
น้ำน้อยก็ไม่โอ้
ลิตรต่อมื้อ
25 ลิตรต่อมื้อ
ถ้าเกินนั่นก็สิเป็นใบไหม้ซั่นเขาเจ้าว่า
โอ้เอาเป็นใบไม้อีก
เขาก็เลยว่า ถนอมเอาซั่นเด้ลองเบิ่งซั่นเด้
ยาฆ่าเชื้อราได้ครับได้ฉีดน้ำเพิ่นบ่เนี่ย
ได้ฉีดอยู่ได้ฉีดอยู่
จากมื้อฉีดเทียนหนึ่งของเจ้า
อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทีย เป็นไปได้วิชามาจากไสครับคือกล้าปลูกทุเรียน
พุ่นละทำน้ำพี่น้องภาคไฟบานพุ่นละ
น้ำพี่น้องเลยเนาะน้ำสายอาชีพเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทั้งพุ่นเพิ่นมืออาชีพเนาะ
เพิ่นได้รับผลแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นได้เป็นผลแล้ว
ต้นละ 30,000 40,000ต้นหนึ่ง
โอ้เบิ่งอันนี้มันก็แตกน้ำเจ้าหลายอยู่ด้วยนี่แม่น่าแม่นบ่นี่แม่
ครับ นี่ก็มุ้งแสลมให้มันแดดมันร้อนโพดบ้านเฮามันบ่คือของเขา
บ่ ครับมันฮ้อนเพิ่นอีหลีล่ะอันลางคนเพิ่นก็ปลูกกล้วย อันลางคนเพิ่นก็เอานี่เพิ่นวันค่อยกันล้มกันนั่นได้ โอ้แต่ว่าต้นเราก็งามดีเด้พี่น้องเลยพวกเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
ไปบัดนี้สิพาให้เราพาไปชมอีกว่าเราปลูกหลายต้นมันอยู่ใส่แนวสัก
มา
เดี๋ยวครับเบิ่งสวนเราดูพี่น้องพวก นี่ก็เป็นอีหยังนี่นะ
คันนี้บักส้มโอเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ส้มโอ ส้มโอพันธุ์หยังครับเนี่ย
ท้องดีเนี่ยอหย่างก็
ทับทิมสยามนี่
ทับทิมสยามเนี่ย
ใบใหญ่เป็นเนี่ยปลูกพร้อมกันนี่ตีครับปีนึงนี่ตี
อันนี้ปลูกว่างใดนี้เนี่ย
ที่โอ้เขียวเบิดหมักส้มโอจังใดก็ได้กินหน้าพุ่นนะส้มโอมีจากต้นหน้าเนี่ย
ส้มโอ40ครับ
40กินบ่หวาดบ่ไหวดอกเจ้าได้นั่งขายอยู่หน้าบ้านแต่ต้นเดียวก็ขายบ่ไหวแล้ว
<laughs>
ปลูกถึงคันเทนาเบิดเลยด้วยนี่แม่น่านี่แม่
ปลูกถึงกันแทนาทั้งนาทั้งลางก็เฮ็ด
ครับ
ข้าวกินคือเก่าละ
ก็เฮ็ดข้าวกินอีกคือเก่า แต่ว่าคันเทนาเราต้องศึกษาวิชาเกษตรอยู่ครับเนี่ยเพิ่นว่าลดพื้นที่นา ปลูกกันคันเทนาคันใหญ่ๆปลูกของเนี่ยแม่นบ่น่า
ครับ
แสดงว่าเราเป็นศึกษามาเนี่ยอยู่อันนี้ยังน่าเนี่ย
นี่เป็นหมักละมุดนะ
เป็นหมากละมุดละมุดจากต้นครับปลูกละมุดอ่ะ
ละมุดจากต้นฮะ
ป่านยิงยาวหมดเลยด้วยนี่แม่
ประมาณ 10กว่าต้นนี่ละ
อันนี้เราปลูกแต่น้ำคันนาได้ไหน
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายบักละมุดน่ะเลี้ยงง่าย
ครับง่ายได้กิน กินง่ายก็ทุเรียนอยู่แล้วล่ะเนาะน่าเนาะ
เป็นหน่วยแล้วแม่เนาะ
เปียครับเพิ่งรู้ว่า
ปลูกปีเดียว
ปีเดียวคือกันตีเนี่ย
<laughs> ปีเดียวพร้อมกันน่ะกับบักทุเรียนน่ะ
เอาไปครับชมพูดที่ดินแล้วกว้างอลังการเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเราเน้นเป็นอยู่น้ำคันนาครับ
เนี่ยมันเป็นหน่วยแล้วเนี่ย
กว้างครับเป็นหน่วยบนแล้วเป็นพันธุ์นี่อย่างนั่นเนี่ย
พันธุ์นี่หยังวะฮะ ลืมซื้อมันอีกละ
พันธุ์นี่หน่วยบ่ดกได้เนี่ยว่าแม่นพันธุ์กระสวยดอกเนี่ย
เตี้ย
พันธุ์นี่อย่างบุเป็นป้อมๆเนี่ย
<laughs>
มันต้องพันธุ์แบบกระสวยเลี้ยวๆน่ะมันสิดกเขาเอิ้นอีหยังก็
นี่บ่แบบนี้บ่ ผมเอามาหลายพันอยู่เด้จำมันบ่ได้
ที่ ซุ้มกระสวยมันสิเออจังซี่ล่ะคล้ายๆ เขาเอิ้นกระสวยมาเลบ่หึ ผมก็จำชื่อบ่ได้ พวกครับที่ดินเราก็อยู่ติดบ้านเลยครับพวก โอ้ยผลไม้รากไม้เราจะเป็นหลายๆ
นี่แม่ บักลำไยแม่เจ้าว่าเป็นตะปอยให้มันเป็นดอกบ่
โอ้ลำไยก็มีอีก
เนี่ยปลูกพร้อมกันเนี่ยแต่มันเป็นดอกหรอแม่มันสิบ่ตายหรือ
อันนี้ต้นอย่างเนี้ยเนี่ย
ละมุด
นี่ละมุดคือกันติพันธุ์ใดอีก <laughs> พันธุ์หน่วยปุ่มบ่เนี่ย
<laughs> จังว่ามันบ่ได้เป็นหน่วยเห็น
โอ้อันนี้เป็นลำไยติเนี่ย
นี่ลำไยแม่
ของก็ปลูกติ
ปลูกพร้อมกันน่ะปีเดียวเนี่ยยังว่าบ่ได้พอปีซะแม่ขวบมันน่ะ
โอ้มันสิบ่ตายหรือคือบ่เด็ดดอกมันออก
จังว่า
บ่ต้องให้มันติดโอ้มันก็ติดดีแต่พันธุ์อย่างหน้านี่แม่
<laughs> พันธุ์อิหยังกับบักหน่วยใหญ่ๆแม่บ่แม่นสีชมพูเด้
พันธุ์อย่างไง
พันธุ์
พันธุ์จัมโบ้เขาบ่ โอ้มันเข้าท่าบ่พี่น้องเบิ่งดอกมันด้วยครับพวก ป้านเราเน้นสวนผลไม้อีหลีเด้พวกครับเบิ่งหน่วยมันติดหน่วยเราเด้น่ะ บ่ไหวเด้หน้าคันของก็ปลูกเป็นตาให้มันติดบ่หึ
จังว่านบ่ล่ะ
ลองไว้จะง่าก็ได้ดอกก็ไปไว้ดกปานนี้แหม
ย่านต้นมันรับบ่ได้เนาะ
แม่นครับโอ้
ต้นท่อโปรตีนไว้นี่
<laughs> พวกเบิ่งล้มพัดกันหนึ่งแล้ว บัดนี้มีหยังอีกหน้าบัดนี้เอาต้นหยังไง
นี่ก็อินทผลัมสับมาเนี่ย
ปลูกทุกอย่างทุกแนวเลยพี่น้อง
พร้อมกัน
นี่ยังเนี่ยนะเด๋ยวมานี่พ่ออีหยังเนี่ยมันคืออีหยังเนี่ย
เบิ่งน่ะเบิ่งี ปุ๋ย
โอ้ทอปุ๋ย
แม่บ้านมาใส่ปุ๋ยมื้อเช้าเนี่ย
โอ้ใส่กันปานนี้เหรอตีครับปุ๋ยแม่
เอาอัน อิหยังก็เป็นโกนๆน่ะก่อนขวดน้ำ
ขวดน้ำ
ตัดเครื่องแล้วเขาก็ฝังลงไป
โอ้ฝังไว้เลย
อันนี้ใส่ไว้แล้วก็
ครับ
น้ำตกลงมาฝนตกลงมาหรือว่าเขาหดมันจะเข้าไปได้นี่
โอ้เข้าไปในนี้ มันมีจากต้นครับอินทผลัมเจ้าบ่เนี่ย
อินทผลัมนี่80อ่ะ
ปาดอินทผลัมหลายก็มู พี่น้อง
แต่ว่าเขายังบ่ได้รู้จักปานใดดอกว่ามันสิเป็นต้นผูนะต้นผูต้นแม่
โอ้เอาบ่ได้ซื้อจริงพันธุ์สำเร็จเพิ่นมาเลยเพาะเมล็ดเอาตี
บ่ เพราะ นี่ ซื้อมาจะ สั่งซื้อ YouTube
โอ้
อันหยังก็เคอรี่เขามาส่งสั่งซื้ออยู่อุดร
โอ้ เป็นก้าเมล็ดติ มันกิ่งตอนแม่นบ่
แม่นแม่น
ลองดูครับโอ้แต่ละต้นนี่งามแท้พวกโอ้ยหลักสูตรนี่ก็ไปได้มาจากไสอีกหลักสูตรปุ๋ยฝังปุ๋ย
<laughs> เฮ็ดหาเอาตัวล่ะ
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเรายังมีเวลาไขว่คว้าศึกษาด้านเกษตรด้วยครับ อันที่จริงเราเป็นพ่อค้า พวกครับเบื้องต้นโอ้ต้นงามอันนี้ได้จากพร้อมกันบ่น่าเนี่ย
<laughs> พร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันเลย เราศึกษาใช้เวลาศึกษา จากปีหน้าค่อยกล้าทุ่มปลูกเลยเนี่ย
เอ้า มันก็ บ่ อันนั้นเพราะปานใดดอกเพราะว่าเฮากับลูกชาวนาลูกชาวไร่ชาวนาเนาะเฮาก็มีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับลองเล่นบ่
ลองเลยแหละบ่ได้
ครับ
นั่นแหละ
อย่าเบิ่งดูปุ๋ยแล้วอ่ะโอ้
เนี่ยบักม่วงแมว
ใส่ปุ๋ยละ
มันคือเป็นซี่ซั่นเด้บักม่วงน่ะ
โอ้ม่วงอีหยังเนี่ยแก้วขมิ้นบ่เนี่ย
แก้วขมิ้นแหม
โอ้
ปลูกพร้อมกันเนี่ยน่ะบ่ทันได้พอปีปีแรกน่ะเบิ่งมึง
ปีแรกคือกัน โอ้เอาโอ
พวงนี้จะหวานจักหน่วยเนี่ย
้พวกนี่แบบว่าให้มันดกแท้
ข่อยว่าสิให้มันสลัดเองมันบ่สลัดแม่เนาะ
บ่สลัดดอกแก้วขมิ้นเพิ่นว่ามันดกครับต้นสวนใดผมไปถ่ายดกดก
โอ้อีพ่อเมียกันเลย
แต่ว่าหมักม่วงมันก็ใหญ่ดอกปล่อยไว้ได้อยู่ดอกนะ
แต่ว่าเอาไว้หลายบ่ได้บักม่วงบ้านเฮามัน
ครับเอา มาพ่อพระเอกแล้วทุเรียนอีกแล้วครับ โอ้ของเรายังเบิดเลยพี่น้องปลูกพร้อมกันตีเนี่ย
ปลูกพร้อมกัน
เอาต้นนี้คือน้อยก็มู
มีต้นน้อยต้นใหญ่
นี่ละมันปลูกยากพี่น้อง
ปลูกยากด้วย
พวกครับโอ้แต่ว่าก็ถือว่ารอดเบิดของเราอยู่ เนี่ยครับเห็นบ่ นักเลงปลูกทุเรียนนะครับเห็นบ่
<laughs>
ส่วนมากบ่มีใครกล้าทุ่มคือเราได้เนาะหน้าเนาะ
อัน นี้ตายวะ
โอ้นี่ต้นนี้ตายไปแล้ว
เฮ็ดมงเท่งวะ
ตอนแรกมันที่ตายมันเป็นไหนนะได้สังเกต
ใบล้นละใบเป็นจุดเป็น้จุดละ
โอ เอา พี่น้องผู้ใดมีเทคนิคใดก็แนะนำเราเด้อครับนี่
บอกนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเราปลูกอยู่พื้นราบเด้ครับปลูกอยู่บ้านเพชรเด้ครับเนี่ย
แต่ว่า อันนี้โป่งดีทั้งเนี่ย
โอ้อันนี้ก็แตกดีเด้อล่ะนี่แหม เอ๊ะมันเป็นน้ำต้นหรือมันเป็นน้ำยังไงอะคือหน้าเนาะ
ครับ
ว่าอันนี้แตกดีของเราเด้ครับนี่ หน่อยนักหน่อยนาเด้ครับผู้ใดปลูกบ้านเพชรที่เห็นมันแตกยอดเนาะหน้าเนาะ
กล้วยหอมโลตัส
กล้วยหอมโลตัสอีกพร้อม
<laughs>
<laughs> โอ้มีแต่พืชพันธุ์ดีๆของเราพี่น้องเบิ่งดูว่า เราปลูกเน้นเป็นคันนาคันใหญ่ๆอะครับ ผู้ใดเคยเข้าเบิ่งใน YouTube สิเบิ่งนะครับมันมีอาจารย์ท่านหนึ่งอะที่เพิ่นบอกให้ลดพื้นที่นา
เออ
ทำคันนาโตๆพนนะเอาต้นนี้เป็นอย่างหน้าใบมันเป็นอย่างเนี่ย
นี่แหละนี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละเห็นป่ะ
โอ้ก่อนมันสิตายอ่ะ
แมน
เอ๊ใบขอบใบใหม่นี่มันเป็นโรคหยังพี่น้อง
เขาเจ้าว่า บ่โพดน้ำก็ขาดน้ำ
แม่นบ่ มันเป็นโรคบ่เนี่ย
แต่สิว่ามันจะบ่ตายหรอกเนี่ยมันปรุงยอดดู
แต่มันก็สิค่อย ลามจากใบแก่ไปใบอ่อนด้วยล่ะ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อครับของเรามันเป็นโรคอย่างบอกเราแน่เนี่ยครับเนี่ยเบิ่ง
มันนั่นวะถ้า
ต้นนี้ใบมันสิไหม้ออกจากขอบเลยเนี่ย มันสิขาดอีหยังก็แนะนำบอกเราเด้อพี่น้องเด้อ
บอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ ต้นงามของเราก็งาม
ถ้ามันเป็นแบบนี้แก้แบบใดซั่นเดี๋ยวผมก็บ่ได้ศึกษา
บ่แม่นโพดปุ๋ยพร้อมดีนะ บ่แม่นมันใส่ปุ๋ยหลายโพดหรือเนี่ย นี่ต้นนี้ก็เจียบไปแล้วเนี่ย โอ้มันเป็นใหม่ๆใบขอบ
แม่น
ใบใหม่ใบแห้งพี่น้อง เนี่ยครับ แต่ว่ามันสิแตกยอดดีของเราอยู่เด่นเนี่ยอาการมันเป็นใบใหม่เนี่ยครับทุเรียนบ้านเพชรเหรอพี่น้อง เบิ่งดูครับผัว มันเป็นโรคอีหยังบุแล้วก็มือใหม่คือกันเนาะ
<laughs>
เลยบ่รู้ว่าสิแก้จังไดเนาะหน้าเนาะ
แม่น
แต่หาลางต้นก็งามงาม
แต่บักนาวนี่มันคือเป็นหน่วยดีแถว
โอ้หมักนาวก็มีอีกผัวครับบัว หมักนาวก็เป็นหน่วยดกสู่คนปลูกแล้วเว้ย
เนาะ บ้านเฮานี่
พวกนั้น
ถ้าพืชพวกนี้นี่
ครับ
ได้ความ
มันล้นตลาดแล้วหมักนาวซุมื้อนี้ โอ้อินทผลัมที่ปลูกลอกกลาง
<laughs> เออ
ต้นทุเรียนที่ปลูกลอกขอก
แม่น
ทุเรียนมันราคาแพงคือปลูกไว้เลาะขอกครับบ่ย่านคนมาลักเลยยามเป็นหน่วย
<laughs> โอ้ให้เพิ่นนำแหน่เฮาแหน่พุ่นละ
ว่ายมันหน่วยละหลายบาทเด้ครับพวกเนี้ย
เออ ปันกันกินไปซั่นวะ
โอ้เนี่ยนี่ก็เลี้ยง โอ้ทุเรียนเราหลายอ้อมให้
มันซื่นอยู่
คลิปนี้เป็นการเน้นชมสวนเราด้วยครับสวนเรามันกว้างขวางพี่น้อง โอ้ต้นไม้ใหญ่ก็ร่มรื่นพี่น้องนี่ เราไปพาชมไปเบิดบุล่ะครับนี่ ระบบน้ำก็วางเบิดแล้วรถนี่แม่น่า
ครับวางเบิดแล้ว
เป็นน้ำบาดาลอย่างดีพุ่นวะนี่แม่
น้ำบาดาลเอาใส่บ่อเอาใส่บ่อไว้ซะก่อนแล้วค่อยดึงขึ้นมา
โอ้ พักไว้ก่อน
ครับมันใส่โซลาร์เซลล์บ่ได้เสียเงินจักบาทดอก
โอ้ทุเรียนนี่แม่โอ้ต้นนี้ก็งามนี่นะต้นนี้งามเลย
เออต้นนี้งามอยู่
โอ้ครับเราได้รุ่นอยู่ครับปวดแต่ละต้นเนี่ย
เขาท่าอยู่ดอก
เขาท่ายังปิดแต่ยังหลายต้นอยู่ครับ
<laughs>
ว่าโอ้ทั้งพี่ยังงามเหมือนต้นแม่น่านี่แม่
แม่น
โอ้ผัวครับเอาไปเบิ่งทุเรียนงามแล้วก่อนพี่น้องผัว ทางชมสวนครับสวนกลางนา
สวนกลางบ้านเนาะ
<laughs> สวนกลางบ้าน
<laughs>
โอ้ต้นนี้สงงามแท้น่านี่แม่
ครับ
พันหมอนทองเบิดเลยตีน่ะ
หมอนท้องหมอนท้อง
โอ้ต้นนี้คือกว่ามูโนน่าเนาะนี่เนาะแตกยอดแตกใบดีเว้ยต้นนี้แม่ โอ้ผัวครับเบิ่งดู มันมาแตกน้ำเราด้วยครับนี่ โอ้ทั้งนี้งามเบิดเลยวันเนาะน่าเนาะนี่แม่
ครับ
เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งทุเรียนเราดูผัว ทุเรียนบ้านเพชรเด้ครับมาเบิ่งเด้อนี่
อันนี้ก็ต้นใหญ่ เอามาปลูกต้นน้อยๆอย่างเดียวต้นเนี่ย
เนี่ยโอ้มันทรงสีใหญ่ของเราอีหลีครับ
เพิ่นแถมมาซ้ำนะต้นเนี่ยจำได้อ่ะ
เนี่ย
เออ
เบิ่งดูครับเบิ่งแตกดีบ่พี่น้องว่า โอ้ต้นนี้ก็คือครับแต่ว่าใบมันเป็นแห้งๆบ่คือต้นวังหันเนาะ แต่ว่ามันแตกยอดของเราดีครับได้รุ่นได้รุ่น
<laughs>
โอกาสตายหน่อยก็อยู่ดอกเนาะหน้าผัวโอ้แม่นตลอดเบิดเลยครับผัว
บ่ไปพุ่นก็ได้เนาะไปนี่เนาะ
บ่ไปดอก
เออไกลพุ่นเว้ย
<laughs>
20กว่าไร่บ่ย่างไว้เด้อ
โอ้ 20กว่าไร่ครับเราพาผมย่างอ้อมชมย่างเดียวเมื่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นมะเขียบ
บ่เคียบบ่เคียบ
โอ้เน้นแต่ปุ๋ยทุกอย่างทุกแนวเมียผัวพี่น้องเบิ่ง ปุ๋ยสูตร 15ต่างหากเนี่ยผมจำได้เนี่ย
<laughs>
ปุ๋ยสูตรเสมอเป็นบ่อหน้า
ครับ
ใส่มะเขียบแบบนี้
คนว่า แม่บ้านเพิ่นเห็นฝนทวงว่าสิตกแล้วเพิ่นฟ้าวเอาปุ๋ยมาใส่มื้อเช้าน่ะ
โอ้ตกเราเดี๋ยวละเมื่อคืนเนี่ย <laughs> เราใส่ปุ๋ยอย่างละหลายปานนี้สงสัย มันเค็มปุ๋ยแท้ๆล่ะทุเรียนเราพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ว่าครับฝนตกเมื่อคืนนี่ตีหน้าน้ำแพ้ภาพอยู่เนี่ย
ครับ
เบิ่งดูครับเบิ่งนาเราดูป่ะ
ตกมาเรื่อยๆบ่แห้งเสี้ยวนะข่อยว่ามันจังได๋ข่อยเฮ็ดนาได้มันสิเอารถไถไถได้หรือเนี่ย
เบิ่งอินทผลัมดูครับ นาพ่อค้าบ้านเพชรครับป่ะ เฮ็ดสวนเกษตรอยู่เทิงคูคันนาครับ ปลูกมะเขียบปวดผลไม้รากไม้ก็เป็น10 ชนิดแล้วครับเนี่ยโอ้ยังมีสระใหญ่อีกด้วยนี่ไหมนะ
ครับ
สระใหญ่เลี้ยงปลาไว้กินเองตีบ่เนี่ย
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา
นี่ครับสระก็มีปัว โอ้สระบักใหญ่เลย
ผู้ ใดสนใจอยากได้ปลาบึกใหญ่ติดต่อเอาเด้อ ข่อยสิขายโลละถึกๆปลาบึกใหญ่เลี้ยงมาอยู่สระปัว
ปลาบึกใหญ่ก็มี ใช้ปลาบึก โอ้ตัวใหญ่ทำไหนแล้ว
อ้าว3 โล
โว้ย3 โลมันใหญ่อยู่ใส่
อู้จะว่าโทรไปกินเบิดเลย3 โลแม่ครัวนึงแม่
ปลาบึกมันต้องกินเป็น10 โล
เตี้ย
ครับเพราะมันป่าพันธุ์ใหญ่ โอ้มะม่วงก็ดกครับปุ่นน่ะ ดกกากซากเลยเบิ่งอิ
มันสิค้างาหักได้ค้ำไว้หยังบ่
นทผลัมเรารู้พี่น้องครับปุ่นพี่น้องอย่าปวดหัวน้ำไหม้กันสั้นผมแล้วก็ปิ้นง่วมปิ้นง่ายจากมันเป็นอย่าง หนักโตสัญญาณไหมพี่น้องไม่ได้ศูนย์ครับ
<laughs> เออ
<laughs> โอ้ลมลื่นเนาะหน้าเนาะเป็นตามันนอนเว้นดีไว้ส่วนเจ้าแม่พวก
ครับ
ห่มม่วงห่มไม้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ถืออายน้ำเย็นๆย้ำแดดฮ้อนนี่ เอาเปมาผูกไว้เนาะหน้าเนาะ
<laughs>
สุดยอดเลยครับเนี่ยว่า ของนั่งนอนเว้นแล้วอ่ะ สระนี่เป็นสระบ่อพักน้ำไว้ตีหน้าเนี่ย
แมนแมน
พักน้ำแล้วก็ไปใส่หดต้นไม้เนาะ
ครับ
โอ้ครับย่างใต้ต้นไม้เย็นจ้อยเลยครับเย็นสดชื่น
นั่น
โอ้อันนี้ก็เป็น
เป็น
พักน้ำบาดาลกันตีหน้าเนี่ย
เอาน้ำขึ้นมาใส่แท่ง
โอ้ใส่แท่งอีก
เอาน้ำบาดาลลงใส่สระไว้
โอ
แล้วก็เอาจากสระขึ้นมาใส่แท่งนะ
้ มีระบบโซลาร์เซลล์พร้อม
เดแผงโซลาร์เซลล์ ครับ
เนี่ยครับบ่ได้ใส่ไฟเลยเห็นบ่ แต่ว่าบ่อนี่กับไฟคือกันตีไงไฟต่อมาจากใส่จากบ้าน
ไฟนี่เขาเอาใส่ นี่เด้ไดโวขึ้นใส่เนี่ย
โอ้ในโอ้มันเป็น2ต่อ
ครับ
อันนั้นดูดน้ำบาดาลอย่างเดียว
อันนี้แผงโซลาร์เซลล์
ปัว
ลงสระอีกต่างหาก
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งสวนเราดูครับพุ่นนะ นี่แหละครับ ให้พี่น้องทายให้พี่น้องเบิ่งว่าสวนพ่อค้าบ้านเพชรเพิ่นก็ทำได้งามคือกันนี่ครับปลูกผลไม้รากไม้เป็นไร่นาสวนผสมครับ
พาเพิ่นไปเบิ่งบักม่วงมันโลนผู้ใดอยากได้เพิ่นมาเอาปะ
โอ้ยไปเบิ่งให้อย่างหม่วงล้นไหมอันนี้เดี๋ยวต้นนี้ยังอีกสัญญาณใหญ่
มัน
กว่าครับเบิ่งระบบน้ำเรารู้เราพาผมย่างอ้อมนาเรา20 ไร่พี่น้อง ต้นอย่างหน้าเนี่ยลำไยบ่
ลำไย
ลำไยอีกแล้วครับ บอกครับเบิ่งนาเราว่าหันย่างมาจะพุ่นเลยพี่น้องพวก
<laughs>
ฝนตกแห้งที่หน้าน้ำคือไหลแท้คือบ่ทันตกหน้า
บ่แห้งจากเทื่อยังวะ
เอา
รถมันไถให้บ่ได้น่ะ
มันเป็นยังค่อยพอแห้ง เฮ็ดบ่เลี้ยงปลาเราเพียงมันแก่นน้ำดีไหล
<laughs>
พวกครับผลหมากรากไม้แล้วหลายๆพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างที่ขวางหน้าตั้งแต่นับมานี่ท่านพอ10 อย่างหมดนะ <laughs> จำบ่ได้แล้ว ลดพื้นที่นาจังเพิ่นว่าล่ะพี่น้องเนี่ยเราได้ศาสตร์นั่นมาลองใส่เบิ่งแล้วหัวครับ
มักมีน่ะเลี้ยงง่ายอีกอะ
เบิ่งหมักทุเรียนเราดูผลนะครับเห็นบ่ทุเรียนบ้านเพชรอ่ะผู้ใดสนใจที่มาศึกษาดูงานทุเรียนบ้านเพชรมาติดต่อได้ร้านหยังก็น่าซื้อร้านเจ้าอ่ะ
ร้านจิมไร่อาภรณ์
กิมไร่อาพรเนี่ยครับ
บักเขียบเนี่ยเลี้ยงง่ายดกพร้อม
โอ้ยมาเขียบมันเห็นง่ายอยู่แล้ว
เนาะบ้านเขามันปลูก
นี่แหละครับคลิปนี้ก็ย่างมาอ้อมให้จันเมียแล้วพวกพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากมาชมกับมาติดต่อเราเด้อครับอยู่ร้าน หยังก็
ร้านจิมไร่อาภรณ์เนาะ
ร้านกิมไร่อาพรเด้อครับเด้อ ทางลงบ้านเพชรมาบ้านกุตูมเนี่ยครับ
มากระท่อนปะท้ายบักกระท่อนปะ
นี่ครับเบิ้งดูว่า ผู้ใดอยากเบิ้งต้นทุเรียนบ้านเพชรมาปลูกจังใดของเราทรงคือก็มูเลยครับใกล้สิรอดแล้ว นี่ก็เป็นหมักมี่ครับโอ้งาม
บักมี่บักมี่
ดินเรานี่อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
ท้ายบักเขียบต้นนี่เห็นไหมน่ะ
ปานมาเขียบกระดกแม่ มาเขียบมีพันบ่หน้าพันยังเนี่ย
อันนี้เขียบหนังยังวะ
โอ้มันเป็นไม้เนาะดกดีเนาะหน้าเนาะ มาเขียบก็ได้ขายคือกันโลละ20 30คือกันละ
แม่นแม่น
คนนะครับเบื้องต้นมาเขียบเราดูพี่น้อง โอ้สวนเรานี่ใหญ่เว้ยพี่น้องย่างจันเมียครับ หมกม่วงเก่าหมกม่วงแก่ก็ดกกว่า แต่หมกม่วงเอียง
ผู้ใดได้มาเอาเด้อ
ดกกักซากอยู่
ล้นเต็มดินอยู่น่ะ
ม่วงนี่คนบ่นิยมกินเว้ย
มันแซ่บอยู่ด้วยล่ะ
บอกครับแต่ว่าย่างมาบรรจบครบรอบขึ้นบ้านเราอีกแล้วต้นทุเรียนเรายังไหลเลยครับปวดปลูกไว้พูดบัวเบิ่งพี่น้อง เบิ่งทุเรียนเราเป็นแท้เป็นแนวครับ
พวก
นี่หมากอีหยังอีกเส้นหยัง
บักกระท้อนเนาะ
หมากกระท่อนก็มีอีก
โอ้ยดกจนได้ค้ำไว้ยังวะ
มันดกแต่พี่น้องเบิ่งหมากกระท่อนเราครับว่า ดกดก ปลูกไว้น้ำคูคันแทนนาคือเก่าเหรอครับ
ย่านงามันหักได้ค้ำไว้เดียวน่ะ
โอ้ยามนั้นบ่ล้นใส่เข่าเจ้าเลยในหน้านี่ ว่าครับมากระท่อนพันอย่างบูพันใหญ่ๆ พันปุ๋ยฝ้ายผม เบิ่งไว้บักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับไทยสวนเราให้พี่น้องเบิ่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมันยาวแล้วครับเนี่ย
<laughs>
ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ